คะเราจะเรียนคณิตศาสตร์บทที่ สิบ นะคะจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย ต่อกันนะคะ วันนี้คุณครูจะสอน สิบจุดหก นะคะ การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ จะสอนวิธีง่ายให้เลยนะคะ ก็คืออ่ะมาดูก่อน พอดีโจทย์ข้อนี้ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบน่ะเป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน เราทำหลักหน่วยก่อนค่ะ เจ็ดในหลักหน่วยมีค่าเจ็ด ครูเชื่อว่าตรงนี้นักเรียนต้องเข้าใจแล้วนะคะ ส่วนเจ็ดตัวหน้า พอดีมันเป็นเลขเดียวกันนะคะ เจ็ดตัวหน้านะคะ เจ็ดอยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเจ็ดสิบ อ่ะ ผ่านแล้วนะคะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปเราอ่านตัวเลขสองตัวนี้ว่า หกสิบแปด หกสิบแปด นะคะ เชื่อว่านักเรียนจะมั่นมั่นใจในตัวตัวเลขแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้เวลาในการเรียนตัวเลขหลักหน่วย หลักสิบกันมาระยะเวลานานพอสมควรแล้ว เราไปทำหลักหน่วยกันค่ะ แปด แปด ในหลักหน่วยก็จะมีค่า แปด ส่วน หก ตัวหน้านะคะ อยู่ในหลักสิบก็จะมีค่า หกสิบ ค่ะ อืม อันนี้ก็คือเป็นที่มาของตัวเลขนะคะ แล้วเวลานักเรียนเขียนข้างล่างล่ะ ยังไม่ทำนะคะ เอาทีละส่วนแค่นี้ก่อน ไปดูต่อไปค่ะ เก้าสิบสอง สอง ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับ สอง ค่ะ เสร็จแล้วตัวหน้า เก้า ใช่ไหมคะ เก้า ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ ค่ะ ก็เติมศูนย์เข้าไปนะคะ ก็ฝากนักเรียนทำหน้านี้เอง คราวนี้ย้อนไปดูคำว่าเขียนในรูปกระจาย เขียนในรูปกระจายคืออะไร ดูนะคะ เริ่มค่อยๆไล่มาจากโจทย์ค่ะ เอาโจทย์มาก่อนค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็เอาไปคำตอบที่เราได้กระจายไว้ล่วงหน้าเมื่อกี้ สองคำตอบคือในหลักสิบ เจ็ดมีค่า เจ็ดสิบ ในหลักหน่วย เจ็ดก็มีค่าเท่ากับ เจ็ด ก็เสร็จนะคะ อ่ะ ไปดูอีกสองตัวอย่างนะคะ เขียนในรูปกระจาย เอาโจทย์มาค่ะ โจทย์จะว่าเท่าไหร่เอามาตามโจทย์ ไม่ต้องคิดใหม่นะคะ ไม่ต้องคิดมากด้วยนะคะ เอาหลังจากนั้นก็ไปดูว่าที่เรากระจายไว้เมื่อกี้นี้ก็ลอกลงมาค่ะ หกสิบ บวก แปด ค่ะ จึงจะได้ หกสิบแปด ดังนั้น หกสิบแปด ก็จึงมีที่มาจาก หกสิบ บวก แปด นะคะ เช่นกันกับข้างบน เจ็ดสิบเจ็ด ที่มาก็คือ เจ็ดสิบ บวก เจ็ด นะคะ อ่า ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปจะช้าให้นิดหนึ่ง แต่เชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วนะคะ อ่ะ โจทย์ยังไง ลอกมาเลยนะคะ เก้าสิบสอง แล้วก็ดูที่เราได้กระจายไว้แล้วในหลักสิบค่ะ เก้าสิบ ก็บวกสองเข้าไปในหลักหน่วยค่ะ เก้าสิบสอง ก็เกิดจาก เก้าสิบ บวกสอง นะคะ ก็ฝากนักเรียนทำหน้านี้คุณครูติดดาวนะคะ ฝากทำข้อต่อไป แปดสิบสาม นะคะ เหมือนกันค่ะ สิบจุดหก การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย ทำแบบเมื่อกี้เลยนะคะ อ่า ท้าทายความสามารถนักเรียนมากเลยนะคะ อ่า เอา นักเรียนคุณครูติดดาวหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะ ขอดูก่อนว่าเยอะแค่ไหน อ่ะ พอ วันนี้เรียนสองหน้าพอนะคะ ก็คือเรียนทำแบบฝึกหน้า ห้าสิบสี่ ซึ่งคุณครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังไปแล้ว สาม ตัวอย่าง ก็ทำแค่ข้อเดียวเองนะคะ หน้า ห้าสิบสาม แล้วก็ไปทำหน้า ห้าสิบสี่ ใช้หลักการเดียวกันนะคะ มันแค่ไปอยู่คนละหน้าเท่านั้นเอง แต่เป็นเรื่องเดียวกันค่ะ อ่า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะทำได้ถูกต้อง แล้วก็ส่งในไลน์ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เอ่อ ไม่ก็เชื่อว่านักเรียนก็จะได้เรียนเรื่องใหม่อันนี้ เพราะฉะนั้นงานก็ส่งในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วส่วนคะแนนงานตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเป็นต้นมาจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะประกาศให้ทราบว่าใครบ้างที่ยังค้างงานและต้องตามงาน อ่า เดี๋ยวก็ติดตามใน อ่า ตัวใบงานนะคะ ครูจะบอกเลยว่าใครขาดใครยังไม่ได้สอบคลิปไหนอะไร เดี๋ยวครูจะสรุปให้นะคะ แต่เชื่อว่าจริงๆแล้วผู้ปกครองทราบนะคะ คราวนี้มีปัญหาเรื่องของการทำแบบฝึกหัด เวลาที่ทำแบบฝึกหัดเนี่ย ถ้านักเรียนหลายคนไม่ได้ดูคลิปเนี่ย นักเรียนก็อาจจะทำแล้วมันไม่เป็นไปในทางทิศทางที่ถูกต้องนะ ฝากนักเรียนดูคลิปให้เข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็เชื่อว่าจะดีขึ้นและถูกต้องนะคะ เอ่อ สำหรับคลิปนี้นะคะ การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ ตัวหน้ามันอาจจะคดๆเค้ๆหน่อย เพราะว่าคนถ่ายสงสัยจะตาเหล่นะคะ อ้าว มันก็เลยประมาณนี้นะคะ อ้าว สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ